สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว
แล้วบอก
เล่น Minecraft ใน Roblox
ให้ตามไปซื้อก็ได้
จะ ก็บ้านผมจะประมาณนี้แหละครับ มีสามชั้น ชั้นหนึ่งมีกระจก ชั้นสองมีกระจก ชั้นสามไม่มีฐานมันก็เลยไม่มีจะกระจกนะครับ
อุ้ยข้าวนี้สอง
เออ กระจกเป็นทำจากทรายทรายที่เอาไปเผา
ไม่ใช่เสียงแกมันสองร้อยมันยังไง
แล้วก็
มันไม่สองร้อยเดี๋ยว
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ไปซื้อเขาด้วย
ตาว่าหกสิบเลย
แต่
แล้วเหลือ
เราจะทัวร์บ้านกันเลยเลย
แล้วตากินไปแล้วด้วยอ่ะ
แต่
แม่ก็กิน
โอเคก็
ตากินไปแล้วแม่ก็ยังกิน
อย่างแรกนะครับก็คือมันจะมีที่ปลูกผักที่
ขนาดแม่ใส่รถให้แล้วนะ
เอ่อโอเค
ก่อนแล้ว
แล้วก็มีกล่องที่มีของสัมภาระไม่เยอะ
ใครตามมาสองร้อย
ใช่ครับสัมภาระไม่เยอะจริงๆ แล้วก็มี
ซื้อ
อันเนี้ย
ซื้อมา
ไอ้พูดถึงตาชอบ
อันเนี้ย
กินซื้อร้านนี้อยู่แล้วไงตาเห็น
ซึ่งเอามาเลย
เออ
ว่าเฮ้ย
แล้วก็ต่อไปคือโต๊ะครับ
ก็เลยลอง
แล้วก็อันเนี้ยผม
แล้วเนี่ยอันนี้แม่รู้ว่านี่มาจากปีนัง
เนี่ย
เป็นโต๊ะครับเหมือนกันอันนี้เป็นห้องผม
นี่ตลาดปีนังเลย
แต่ว่าของที่เซ็ง
อันนี้คือห้องประชุม นี่คือห้องเพื่อนผม
ตาซื้อสี่ขีด
อีกอันหนึ่ง
สี่ขีดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ผม โอเค อันนี้เพื่อนสองคนด้วยถ้ารวมผมด้วยก็สาม ห้องผมอยู่ชั้นใต้ดิน
เขามาเขามาปีนัง
ห้องผมคือห้องนี้
ซื้อสิ่งนี้มันต้องผ่านร้าน
ห้องผมคือห้องนี้ ห้องผมคือห้องนี้ อันนี้คือห้อง
ราคาป้าสองร้อยแปดสิบ
ผม ส่วนนี้คือห้องเพื่อน ห้องเพื่อนผม
สองร้อยประมาณ
ส่วนนี้ก็ห้องเพื่อนผมเหมือนกัน
แค่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบ
คนละคนคนละคน
สองร้อย
อ๋อแต่ถึง
คนโดนที่สามครับ
ก็ก่อนนะไม่ใช่นี่นะ
แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเอ่อถ้ำ
อันนี้ รู้
ถ้ำที่ขุดเอง
คน
ซึ่งก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
คนมันไม่รู้จักกินน่ะ
ซึ่งจะมีสองทาง ซึ่งทางนี้อ่ะก็คือทางที่ผมลงไป
แม่มาอ่านดูดูแล้วตลาด
เป็นทางอีกทางหนึ่งอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เหลือน้อยนะเหลือตั้งเยอะนะ
ซึ่งลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน
แม่กินไปตั้งเยอะเลยตอนแรกตักเตรียม
ข้างล่างจะมีเอ่อสำรวจแล้วกัน
แค่นี้ ไม่ มีกินแม่ไม่มีเลย
ถ้าเราลงลึกกว่านี้อ่ะ อันนี้ผมขุดเองนะ
แค่นี้เลย
ส่วนจะมีลึกกว่านี้อีก
มีข้าวโพด
แล้วก็จนมืดเลย
แล้วบัตรการ์ดมันไปไหนตลาดดัง
โอ้
แต่ช่างมันเถอะอย่าสนใจ
โอ้ my god โอ้โห
เออเพราะว่ามัน
ลึกจัดเลย ลึกจัดเลย โอเค ดับดับดับตรงนี้ก็จะเป็นทางเลี้ยว แล้วก็ทางเลี้ยวแล้วไม่มีอะไร
นะ
เขาไม่รู้ว่าคนไม่รู้เลยว่าซื้อที่ไหน
แล้วก็ ไปอีกทางหนึ่ง
ไหนอยากตามเรื่องเดียว
อีกทางหนึ่งก็จะเป็น ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
เกรดเดียวกัน
ก็แหละสองทางไม่มีอะไร
เป๊ะ
ขึ้นไปดีกว่า จะขึ้นไปแล้วในแสงสว่างนั่นแล้ว โอเค
ของ ของนี้ก็มีนะ
และ
รู้เขาไม่เคยไปซื้อกับใครนะ
แต่เม็ดมันจะเล็กกว่านี้
อยากต่อไปคือขึ้นไป
เห็นไข่
เคยไปใคร
จะไปอีกทางหนึ่ง
แต่แค่เพื่อน
เอ้า
ถ้าเคยสั่งในเว็บมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สั่งในเว็บแบบ
มันเป็นทางนี้
ที่มันขาย
คือทางน้ำมาเชื่อกับทางนี้นะ
ขายใน ขาย
บางทีอ่ะ
มันไม่สดเท่า
ผมก็โดนอย่างนี้กัน
ถ้าเป็นสวนลุมใช่ไหม
และ
ตาตาเคยสั่งมามันเหมือนมันเก็บไว้นานเห็นมันเหมือนถุงเย็น
ไอ้ทางที่ขึ้นมาเป็นทางเชื่อมจากระหว่างตรงนั้น แล้วก็นี่คือนี่ ก็จะเป็นทางเชื่อม อันนี้คือถ้ำผมถ้ำที่แท้จริง ไม่ใช่ถ้ำในบ้าน
เกิดอะไรขึ้นมาวันเสาร์เนี่ย
แล้วก็ตรงนี้แล้วก็
เอา
เออเรามาทัวร์ตรงนี้อีกนิดนึง
แม่มน้องทนายครับ
แล้วก็นี่นี่
มะม่วง
ลงไปเราจะเจอสองทางแยกมาทางนี้ก่อน ไม่มีอะไร
ตลาดเป็นนัง
สร้างน้ำมืออะไรแค่ทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวทางแยกดิ ใช่ครับมันยังมีทางแยกทางหนึ่งแล้วทีนี้ลงไป
ขนุนเลย
ลงไปลงไปลงไป ลงไปที่เดิมที่เดิมที่เดิมมันซับซ้อนเหลือเกิน ทำไมถ้าผมมันซับซ้อนเหลือเกินเดี๋ยวมีทางแยกทางอะไรนะ ตอนแรกนึกว่าถนนนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะมาทางนี้เหมือนเดิมเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราลงมาทางนี้เราไปทางนั้นเหมือนเดิมถ้าเราขึ้นไปอ่ะ นี่คือทางลง แล้วก็ทางลงไปอีก แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นมาอีกทางหนึ่งเฮ้ย แล้วมันจะกลับมาตรงนี้ แล้วก็กลับบ้าน
ทำไมมันต้องกำกับภาพด้วย
เดี๋ยวนี้คือบ้านผม นี่คือถ้ำเนี้ยมันเชื่อมกับถ้ำนี้ เออ โอเคผมมีอันนี้คือถ้ำเล็กแล้วก็คือถ้ำใหญ่ อันนี้คือถ้ำ ส่วนอันนั้นก็ถ้ำเออ อันนี้อันนี้ก็ถ้ำนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาก็ถ้ำ เหมือนคล้ายลูกเสือเลยเนี่ย ไม่รู้เพื่อนผมมีไอเดียไงมาสร้างถ้ำอย่างนี้ให้ผมเนี่ย อะไรเนี่ย สร้างถ้ำแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนผมสร้างถ้ำแบบนี้สร้างถ้ำแบบนี้
การแต่
ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟแล้วเพื่อนก็สร้างให้ ไม่รู้สร้างไปเพื่ออะไรแต่ที่คือเหมือนลูกเสือมาก แล้วก็มีชื่อว่าแอดมินเหรอ หรือว่า อปโต โอเค ซึ่ง ที่รู้คือผมมีเพชรด้วยผมมีเพชรมีทองแค่ก้อนเดียว ซึ่งผมมีเพชรมีทองแค่ก้อนเดียวนะซึ่งอยู่ในเชนนี้นี่ แล้วก็ขอใส่ชุดเกราะก่อนใส่ชุดเกราะใส่ชุดเกราะใส่ชุดเกราะ โอเคใส่ นี่ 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 และนี่คือทองนี่คือเพชรผมแล้วนี่คือทองผม ซึ่งย้ำอีกที นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ Minecraft จริงแต่เป็น Minecraft ใน Roblox ที่พูดตรงๆ ไม่รู้อะ โอ้ และที่ลงฟูฟู โอเคแล้วก็เดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้บ้าบ้าบ้า ขุดหินที่ขุดหินที่ขุดหินอันนี้ไม่ใช่อันนี้ทางเดิน ไม่ใกล้ทางแบบที่ขุดหินที่ขุดหิน ที่ขุดหินอ๋อนี่ไงโอเค ไป ที่ขุดหินตรงกันดีกว่าเฮ้ยไปทางหินไปทางเชื่อม ไปทางเชื่อมดีกว่า ไม่อยากไปตรงนั้น ตรงช่องเฮ้ยไม่ต้องไปทางนี้ดิทางไปลงเหมืองตรงนั้นอะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไปทางลงเหมืองตรงนั้นเออ แล้วก็นี่ไงทางลงมาตรงนี้นี่ ตรงนี้ที่ผมจะขุด เข้ามา ห้า สี่สิบห้า สิบหกโอ้ยเคลียร์ดีกว่า เคลียร์ตรงอีก โอเค แล้วก็ ผมจะเฮ้ย แล้วก็จะ ปิด ปิด ปิดเออ โอเค เราจะไปตัดไม้กัน เอาไม้ทำให้บอกผมก่อน โอเค แล้วก็นี่นี่สติ๊กสติ๊กแล้วก็ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยต้องขาไปแอะ นี่ นี่แล้วก็ ใช่ แล้วก็นี่นี่นี่ โอเคเอาขวานมา ได้ขวานมาแล้ว อันนี้มันขวานอันนี้มันขวานนะครับ มันขวานนะไม่ใช่ที่ขีดไม่ใช่ที่ขุดหินนะ เป็นขวานนะไม่ใช่ที่ขุดหินนะ โอเค ไปกันเลย โอเค มาดูเสร็จแล้ว โอเค โอเคแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ มีครับเป็น Roblox เหรอ โอเคสุดยอด ได้ไม้มาแล้วทีนี้คืออะไรเนี่ย เออเฮ้ยได้แอปเปิลมา เออเอ้ยรู้แหละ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  ผมจะทำเป็นฟาร์มแยกอีกทีนึง ซึ่งที่จริงคือไม่ใช่ แล้วก็ เราจะนี่เลย คือ อย่างแรกผมจะทำฟาร์มตรงไหนดีตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันฟาร์มตรงนี้ หนึ่งสองไม่ใช่ไว้ โอเคหนึ่งสอง
คนอยู่รอบรอบข้างก็ต้องเครียดด้วยจริงไหม
ขุดดิเออเจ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  แล้วก็ หนึ่งสอง สามสี่
ปวดข้าวคนนี้มันจะเป็นแบบ
ห้าหก เจ็ด เว้ยไม่พออีก ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้อะไร ขอหนึ่งหนึ่ง สอง สี่หนึ่ง เออสี่คูณสี่เท่ากับสิบหกโอเคยุ แล้วก็ไปไป วัดไป ไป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 
วันหนึ่ง
เฮ้ย
ลอยแก้วนะ
ลืมไปลืมไป โอเค โคโคนัทจะทำเป็นที่แยกเลย ถ้าสำรองและ
ไม่เป็นไร
โอ เค หนึ่งสองสาม
แล้วลูกลูก
สี่ห้า
ไอ้ลูกคนเล็กหน้าเหมือนหน้าเหมือนพ่อเลยนะ
หกเจ็ด เก้าแล้วก็ไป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 
ไม่ใช่อีกคนนึงน้องมันน้องคนเหรอ
เย้ ไม่ใช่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 ท่าไปโอ้ กล่อง
ลูกลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่กล่อง
เดี๋ยวก่อนกำลังหาอยู่
กล่องไป โอโต โอเคกินเข้าไปก็ดีแล้ว แล้วก็เก็บพวกจากการที่แล้วก็เอาเมล็ดมา ไป go จะเป็นหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็อีกหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด
ต้าลูกค้ามาลูกบอก
น้ำแข็งใส แม่ครับลูกค้ามาครับอ่า ไหนไม้อยู่ไหนไม้ไม่พอ
เอาบอกอย่างนี้เลย
นี่ไงไม้
ลูกค้าเนี่ย
โอเค โอเคไปวางต่อนิดเดียวมันก็จะ เละ แล้วก็ เสร็จสักที ที่เหลือก็คือ
นายคน
เอ่อ
นี่กำลังลอย
ที่ที่ โอเค กิจจะบอกยาดีครับโอเค
ใช่
มา ฮะ สี่เอ็ด
ไม่สว่างเลยไหม
มันมืดไงมันถ่ายมืด
อย่าลืมกันธรรมชาติสี่คูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบครับ แล้วก็ เอ้ยเอ้ย นี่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 
แม่งถ่ายโคตรไกลเลยมองมองมองไม่ออกใครเป็นใคร
ถ่ายดีๆเนาะ ก็ถ่ายรูป
โอเคสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่หกสี่ห้ายี่สิบสี่หกสี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหก โอเค
ดูน้ำ
สุดยอด
มองไม่เป็นอะไรอะค่ะ ที่ไม่ใช่ที่เธอทำใช่ไหม ทำบุญพี่สาวก็ทำบุญตลอด อร่อยนะเว้ยเราลองแล้ว ใครเป็นคนโทรมาบอก
ว้าว
แน่นปากดี เออมันก็ไม่แก่เท่าไหร่นะ
แล้วก็ไปค้าประตูต่อดีกว่า กลับมาในบ้านนะครับ ประตูครับไกลนะ อย่างนี้ใช่ไหม
ก็แต่ที่ทำที่ชอบชอบนะ
โอเคได้ประตูแล้ว
ยังโทร
อ้าวเอาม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 า
เกิดมาเพิ่งได้ยินนะเนี่ย
มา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 โอ้ย แปะ ออกจะไป
โอเค
โอเค บ๊ายบาย แล้วก็
ต้มยำปลาตะเพียนอ่ะ
โอเคมีอยู่
ต้มเค็มอ่ะ
หนึ่ง
อันนี้หรือเปล่าไอ้เขาเรียกอะไรนะเหมือนบดอ่ะ ที่มันขาวๆอ่ะ ดีน้ำตาลเหรอ น้ำตาล
ใครไม่อยากใช้วิธีแบบสารจิทำตามผม
เดี๋ยวก็แค่นั้นน้ำตาล
หรือเปล่า
โอ้แม่ผมมั่วซั่วแล้ว
โอเค
เอาเอาเอา
โอเค
น้ำตาลขวดต้มก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็เออ
เอาให้เหรอ ไม่เจออะไรนะ
โอเค เราต้องกิน ขนมปังประทังชีวิตแหละ
เจ้าหงอ่ะ
แต่ว่าถ้ามันพันผลิตไม่โตก็ นั่นแหละ ข้ามอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาน้ำตาลขวดต้ม
นี่นี่ โอเค
ทุกวันเกิดทุกวันแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ